ครับท่านที่บริการนะครับเดี๋ยวจะได้ไหมไม่รู้ เจอพร้อมแล้วนะครับ ท่านที่ปรึกษาก็ทำงานอยู่ที่นครเนาะ ครับอยู่ที่ ปากนั่งนะครับทำงานอยู่ปากนั่ง นะครับ นะครับก็มาเป็นที่ปรึกษาท่านนายกนะครับ ท่านประธานชุมชนนะครับ ครับท่านบัญชามารินีนะครับ สุริยะนะครับ กาเปียนะครับ คณะกรรมการขยะครับกะหนีนะครับ กาเปียกะตนกะลอเบีย นะครับยาฟาดนะครับบางอันตาลีนะครับนี่ก็คือทีมงานของ <laughs> นะครับแล้วก็น้อง จ่าแม่นะครับจะสมปองปาริอินนะครับก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลด้วยนะครับที่มาร่วมต้อนรับนะครับวันนี้จริงๆก็เราได้พูดคุยกันมาว่านะครับเนาะในการเวทีของเราได้มาดำเนินการกัน นะครับ ก็คงไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็คงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันดีว่านะครับที่จะ มี การจัดการขยะโดยชุมชนปัจจุบันนะครับทีนี้ หลังจากเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่จะสักถามเนี่ยก็ท่านประธานก็อยู่ทีมงานการจัดการขยะก็อยู่เพื่อว่าในส่วนไหนที่ว่าคิดว่าเราน่าจะ มาใช้ประโยชน์นะครับกับชุมชนหรือว่ากับเทศบาลได้นะครับก็จะแลกให้ได้ภาพรวมกันไปก่อนนะครับที่เราจะ ดำเนินการในเรื่องของการจัดการขยะนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของ มุมมองของเทศบาลก่อนนะครับที่เราจะต้องเตรียมการในการที่จะต้องมีอะไรบ้างในการที่เราจะมาจัดการกับขยะนะครับก็คือการสนับสนุนของเทศบาลเนี่ยนะครับที่จะลงไปสู่ชุมชนนะครับผมว่าตรงนี้ นโยบายของผู้บริหารชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามาแลงานลักษณะปนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าก็ต้องมีนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องของการจัดการขยะนะครับ เมื่อมีนโยบายแล้วเนี่ยครับมันก็จะลงมาสู่แผนนะครับแผน3 ปีหรือว่า เทศบัญญัติของเทศบาลนะครับจะนำมาสู่การปฏิบัติในที่นี้นะครับต้องมี อยู่ในแผน3 ปีในแผน3 ปีเนี่ยก็จะกำหนดมาเป็นงบประมาณใช่ไหมครับงบประมาณของกองที่รับผิดชอบของเทศบาลคนคือกองสาธารณสุขที่จะมาทำในเรื่องของการจัดการขยะนะครับก็ ผ่านทางสภานะครับผ่านทางสภาอนุมัติก็ออกมาเป็นเทศบัญญัตินะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องดำเนินการในเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมในชุมชนนะครับตรงนี้ ของ เทศบาลตำบลควนโดนก็มีท่านนายกมัมซ้อนนะครับได้มอบหมายท่านรองนะครับท่านรองได้มาดูแลก็คือเป็นการลดขั้นตอนพอท่านนายกนี่จะมีภารกิจที่เยอะเนาะนะครับภารกิจที่เยอะอยู่แล้วหลายๆด้านก็จะมีการแบ่งงานนะครับในงานของการจัดการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะให้ท่านรองมาช่วยแลอีกทีนึงนะครับในส่วนนี้นะครับที่ท่านเห็นข้างล่างนะครับก็จะเป็นแผน เป็นแผนที่ยุทธศาสตร์ก็คือ ในการทำงานเนี่ย เมื่อจะเป็นคัมภีร์ว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่จะมาทำการจัดการเนี่ยเมื่อเราทำไปแล้วสักระยะนึงเนี่ยเรามาแล่ว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จเราตรงคาดเลือกอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเราจะมาแล่ได้ง่ายนะครับมันก็จะเป็นเครื่องมือนึงนะครับที่จะมาใช้ในการจัดการขยะของเรานะครับในเรื่องของความรู้ทักษะไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้เราคุยกับชาวบ้านใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้ด้วยในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับมีความจำเป็นที่ต้องมีในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้อะไรมันจะอยู่ในนี้ครับแต่ว่าในปีต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เซ็ตทุกเรื่องอันนี้เป็นแผน3 ปีที่ว่าเราจะดำเนินการให้ได้และมีทิศทางครับพนัน นะครับ ก็จะมีการสนับสนุนด้านงบประมาณครับท่านนายก การสนับสนุนงบประมาณเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณ ที่มากมายนะครับมีงบประมาณในการจัดตั้งโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการจัดการขยะเนี่ยประมาณปีเนี่ยประมาณแสนถึง150,000เรามี10ชุมชนเฉลี่ยก็ประมาณชุมชนละหมื่นนะเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับที่ว่ากิจกรรมจะเริ่มต้น บางเทศบาลนครก็มี5 ล้าน3 ล้านมันแล้วแต่ครับแต่ว่าตรงนั้นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยครับเข้ามามีส่วนร่วมไม่ต้องใช้งบประมาณที่มาที่อาจจะคุยท่านประธานเลยบางที่เวทีลานน้ำชาเวทีพูดคุยไม่ต้องใช้งบประมาณแต่เกิดมาเป็นกิจกรรมได้เพราะนั้นนะครับพวกว่ามันต้องให้ชุมชนเนี่ยครับเข้ามามีส่วนร่วมในตรงนั้นนะครับ ก็มีการมอบหมายให้บุคลากรนะครับท่านนายกจะต้องมีการมอบหมายบุคลากรของเทศบาลเลย นะครับว่า กองมีกองสาธารณสุขไหมครับ ยังไม่มีใช่ไหมครับ กองที่รับผิดชอบถ้าไม่มีก็อาจจะมีฝ่ายกองต่างๆที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดการนี้เมื่อมีผู้รับผิดชอบแล้วเนี่ยการติดตามงานเนี่ยจะง่ายการติดตามการประเมินผลจะง่ายนะครับการติดตามประเมินผลจะง่าย นะครับ ทีมงานต่างๆเนี่ยก็จะมีบทบาทในแต่ละหน้าที่ของผม กองสาธารณสุขจะมีอยู่ เป็นพนักงาน2 คนแล้วก็มีน้องตุลาการ1 คนนะครับเจ้าหน้าที่ข้าราชการ2 คนพนักงานขยะเนี่ยจะมีอยู่13 คน เก็บขยะกวาดถนนนะครับนี่น้องๆที่มาช่วยนะครับก็ หลายภารกิจนอกจากว่าวอดรุงเนี่ย เก็บขยะเสร็จ บางที่ช่วงบ่ายมีคนมองเนาะ มีคนมองมีหลังตลาดตอนบ่ายวันนี้หลังตลาดเราช่วงบ่ายพักได้ไม่ต้องนั่นแหละนะครับ นะครับภาคฝันนะครับแล้วก็มีลานตลาดมี ท่านี้ครับคือท้องถิ่นเราเนี่ยมีบุคลากรน้อยไม่มาก ก็ต้องพัฒนาศักยภาพของบุคลากรที่มีอยู่ครับให้มากให้มากให้มากที่สุดสามารถเก็บอาหารส่งตรวจได้พนักงานของเรานะครับพนักงานน้องๆนะครับเก็บขยะเก็บอาหารส่งตรวจตรวจไอ้ปากน้ำได้นะครับตรงนี้ ต้องมาสร้างจิตสำนึกให้กับชาวบ้านครับเริ่มต้นเลยนะครับปีแรกเนี่ยต้องมาสร้างจิตสำนึกให้ชาวบ้านให้ได้เลย การสร้างจิตสำนึกให้ชาวบ้านมีรูปแบบปัจจุบันนะครับการให้ความรู้ นะครับตรงนั้นนั้นพบว่ามี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก็คือสำนักงานสิ่งแวดล้อม ภาค ผมไม่แน่ใจภาคที่ตรงไหนของนครเนี่ย แต่ว่ามันจะมีอยู่ครับท่านนายกหรือว่าอาจจะมี ของพลังงานของอะไรแต่ที่เกี่ยวข้องกับในการจัดการขยะหรือว่าท่านนายกจะเชิญทีมงานไปคุยก็ได้เนาะนะครับไปอยู่แล้วนะทีมงานนะครับ ไปญี่ปุ่นก่อน <laughs> นะครับพาไปรายงานนะครับพาไปรายงานคือนอกจากเราเติมเต็มความรู้ให้กับทีมงานคณะทำงานแล้วแยกเป็นสองส่วนนะครับท่านนายก ทีมงานคณะทำงานเนี่ยต้อง มีความรู้ในเรื่องนั้นๆด้วยนะครับอย่างเช่นคณะของการจัดการขยะในปีแรกของผมเนี่ยจะพาไปรายงานที่ พิษณุโลกแล้วก็ที่สกลนครนะครับไปแล่ล่องมาก็ทำกันเลยนะครับจะมีแต่แล้วแต่นะครับว่าจะ ไม่ต้องใช้งบประมาณที่มากก็ได้นะครับมีการประชาสัมพันธ์ผ่านอสมนะครับให้ความรู้ชาวบ้านขยะมีกี่ประเภทมีการคัดแยกขยะด้วยวิธีอะไรได้บ้างในขณะนี้ครับมีกิจกรรมการประชาสัมพันธ์มีธนาคารวันไหนในขณะนี้ครับ ห้องกระจายข้าว เจ้าตัว ท่านผู้ใหญ่บ้านครับนี่ท่านผู้ใหญ่ครับท่านนายกแล้วก็ผู้บริหารของเทศบาล ตำบลกะปางทุ่งสง นครนะครับในท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่เนี่ยใต้จากบ้านผู้ใหญ่ชาว ท่านผู้ใหญ่ก็จะมี การประชาสัมพันธ์นะครับการประชาสัมพันธ์มีการ เปิดเพลงอย่างเดียวครับที่ผมบอกเปิดเพลงงานแต่งงาน ท่านผู้ใหญ่ก็ จะเปิดให้ฟังกินงานพลางแต่งงานพลางเปิดเพลงขยะไปด้วยครับ งานแข่งบอลก็เปิดหมด เน้นนะครับแล้วก็เพลงนั้นก็แต่งโดยชาวบ้านชุมชนเนี่ยครับแต่งโดยชาวบ้านชุมชน นะครับมีกลอนเรียบร้อยท่านผู้ใหญ่ว่าชาวนี่อ่านกลอนเรื่องขยะเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวจะให้คุยอีกทีนะครับในภาพของชุมชน การมีส่วนร่วมนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ การมีส่วนร่วมของชุมชน ท่านนายกจะเห็นภาพพันนี้นะครับ ก็คือเนี่ยนั่งล้อมวงกัน นั่งล้อมวงกัน มานั่งกันวางแผนเรื่องขยะนะครับ นั่งล้อมวงกัน ไม่ต้องไปเปิดในเวทีของโรงแรมใหญ่ๆเดียวนะครับ ร้านน้ำชา ร้านน้ำชาก็ได้นะครับ รวมวางแผนกันตั้งแต่ต้นนะครับ เริ่มต้นให้ได้เลยเนี่ยต้องวางแผนนะครับ รวมดำเนิน ถ้าชุมชนไม่รวมวางแผนตั้งแต่ต้นนั้น ก็ มันก็จะ ยากนะครับ เริ่มต้นมาให้ รวมวางแผน รวมพอเข้ารวมวางแผนเสร็จมันก็จะมารวมกันดำเนินการนะครับ แล้วก็มีการ ติดตาม มีการประชาสัมพันธ์สมาชิกแล้วก็ขยายเครือข่ายเนี่ยครับเริ่มต้นที่เราจะต้อง ทำคือ เวทีของชาวบ้านที่มารวมวางแผนกับเทศบาลนะครับ เรามี 11 ชุมชน แต่ละชุมชนเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ชุมชนที่เป็นเมือง ชุมชนที่เป็นชนบท ชุมชนที่เป็นกึ่งเมือง แผนของแต่ละชุมชนเนี่ย ไม่เหมือนกัน อันนี้จะมี10 วงพันนี้10 วงของ10 ชุมชน นั่งรอกันเป็น10 วงนะครับพันนี้นะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ก็คือทุกกลุ่มในชุมชนเนี่ย กรรมการชุมชน กรรมการขยะเด็กเยาวชน กลุ่มต่างๆที่อยู่ในชุมชนของเราครับท่านนายกในเขตเราเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ย จะต้องมีจุดหมายปลายทางในเรื่องเดียวในเรื่องเดียวกันที่จะมาขับเคลื่อนคือเรื่องขยะ นะครับเนี่ยกลุ่มของ กลุ่มประปากลุ่ม ผู้สูงอายุที่ทำน้ำยาอเนกประสงค์กลุ่มเด็กเยาวชนกลุ่มขยะนี่ครับต้องมาคิดเรื่องมาให้เป็นเรื่องเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันคุยเรื่องเดียวท่านนายกคุยเรื่องเดียวท่านปลัดคุยเรื่องเดียวกับเรื่องของกับทางชุมชนถ้าสามสี่ฝ่ายต่างๆคุยกันเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเยาวชนนะครับกลุ่มเยาวชนนะครับมีกิจกรรมเสาร์อาทิตย์นะครับเด็กๆก็จะมา ทำเรื่องของการคัดแยกขยะกิจกรรมธนาคารขยะนะครับโดยมีเนี่ยครับผู้ใหญ่นะครับรวมกันมันเป็นภาพที่รู้สึกมันอบอุ่นเนาะนะครับอบอุ่นได้ ความผูกพันกิจกรรมการรักชุมชนนะครับของจากกลุ่มเด็กๆเนี่ยครับ ต้นไม้ถ้าเราสังเกตเนี่ยจะมีกระถางต้นไม้หรือว่ามี ที่ทาสีสวยๆนะครับริมทางเกิดจากเด็กๆนะครับไปทาสี ล้อยางรถยนต์และก่อนเป็นแหล่งลูกน้ำป้องกันยุงลายเนาะนะครับตอนนี้ก็จะมาเป็นปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ในชุมชนมีกิจกรรมการเก็บขยะนะครับ เนี่ยครับท่านประธานชุมชนก็จะมีเวทีคนนี้ครับกรรมการชุมชนจะมีเวทีพูดคุยนางพูดคุยเรื่องของแผนเรื่องของกิจกรรมของขยะที่อยู่ในชุมชน นะครับ นี่เป็นคณะกรรมการจัดการขยะ จะเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่จากเทศบาลสักทีเดียว แต่ว่ากลุ่มต่างๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยครับ มาช่วยกันทำ ท่านผู้ใหญ่มีบทบาทในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ท่านผู้ใหญ่ก็ว่ากันไปเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ทางกรรมการชุมชนคิดเรื่องแผนไปนะครับ แต่ว่าเรื่องขยะเนี่ยครับ เรื่องขยะมาคิด ทีนี้พอแต่ละฝ่าย แต่ละส่วนต่างๆมาเชื่อมกันเนี่ย มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ใหญ่ก็จะมีเวทีการพูดคุยกับพี่น้องลูกบ้านนะครับ ลูกบ้าน ท่านผู้ใหญ่จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านผู้ใหญ่จะมีการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับ ผู้นำศาสนา ถ้าที่บ้านเราจะมีพระมีอะไรนะครับ ก็จะมาสามารถที่จะมาเชื่อมนะครับ ในเรื่องของการจัดการในเรื่องนี้ได้นะครับ เข้าวันพระก็อาจจะให้ชาวบ้านนะครับ ช่วยกันคัดแยกขยะเทไปบ้าง นั่นไปบ้างนะครับได้ อสม. ของในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างด้วยครับ เป็นตัวอย่างในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ เมื่อเราจะไปคุยกับชาวบ้านเนี่ย บ้านประธาน บ้านผู้ใหญ่เนี่ย ทุกบ้านเนี่ยเขามีการคัดแยกกัน พอผู้ใหญ่บอกว่าคัดแยกขยะนะ คัดแยกขยะนะ แต่ผู้ใหญ่ไม่ทำ เดี๋ยวเขาถามเราใช่ไหม เป็นตัวอย่างเลยนะครับ บ้านผู้ใหญ่คัดแยกเรียบร้อย มีการคัดแยก มีการทำปุ๋ยน้ำหมักอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพันนี้ครับ ก็เป็นตัวอย่างในการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มเบเกอรี่นะครับ กลุ่มเบเกอรี่ก็เป็นกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านนะครับ มุสลิมะเบเกอรี่ ทำเรื่องของเบเกอรี่ เป็นกลุ่มอาชีพอยู่ในชุมชนนะครับ ต้องเสียค่าแก๊สในการทำเบเกอรี่เนี่ยประมาณ 10,000 ต่อเดือน พอมาใช้ในเรื่องของแก๊สชีวภาพเนี่ยมาเหลือประมาณ 6,000 นะครับ ลดค่าแก๊สได้เยอะ ก็เป็นกลุ่มอาชีพอีกกลุ่มนึงครับที่อยู่ในชุมชน กลุ่มต่างๆนะครับที่อยู่ในชุมชน กลุ่มเย็บปักนะครับ กลุ่มประปานะครับ กลุ่มประปา มาพูดเรื่องเดียวกันมาท่านนายก มาพูดเรื่องนี้ เรื่องขยะ ผลิตน้ำยาอเนกประสงค์